ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวลัดดาวรรณ รัตนพล รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ ภายใต้การบริหารงานของ ดร.จิรันธยารัตน์ มงคลธนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ บริหารงานโดย ดร.จิรันธยารัตน์ มงคลธนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ และนางสาวลัดดาวรรณ รัตนพล รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวลัดดาวรรณ รัตนพล เกิดวันที่ 18 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เลขที่ตำแหน่ง 4730 สถานศึกษา โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ ตำบลประชาสุขสันต์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชา การศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประวัติการทำงาน 20 กันยายน 2556 ถึง 20 กันยายน 2558 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านไร่ลำปาง อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร 20 กันยายน 2558 ถึง 14 มีนาคม 2561 ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านไร่ลำปาง 15 มีนาคม 2561 ตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลไทรงาม อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร 23 กันยายน 2562 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลไทรงาม 22 มีนาคม 2564 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 23 กันยายน 2566 ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบึงกอก 3 พฤศจิกายน 2566 ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ได้ใช้รูปแบบการบริหารงาน ประชาโมเดล สู่โรงเรียนคุณภาพ ประกอบด้วย P Participative Management การบริหารแบบมีส่วนร่วม คือร่วมกันวางแผน ร่วมกันทำงานเป็นทีม R Relationship สานสัมพันธ์ สร้างเครือข่าย ประสานความร่วมมือ คือการทำงานเป็นทีม มีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน A Action Plan การดำเนินตามกิจกรรม โครงการที่กำหนด คือการให้ความร่วมมือดำเนินการตามโครงการ กิจกรรม เป้าหมายที่วางไว้ให้บรรลุผลสำเร็จ C Community การนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม คือการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษา เป็นการระดมความร่วมมือทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม H Happiness เป็นองค์กรแห่งความสุข คือผลสำเร็จที่เกิดจากการร่วมงานกันเป็นทีม ทำให้เกิดองค์กรแห่งความสุข คือ ผู้บริหารมีความสุข ครูและบุคลากรมีความสุข นักเรียนมีความสุข ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความสุข A Attitude มีทัศนคติที่ดีในการทำงาน คือการทำงานโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม ความถูกต้องและโปร่งใส ผลจากการดำเนินงานโดยใช้รูปแบบประชาโมเดล ทำให้สถานศึกษาประสบผลสำเร็จ เป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานและชุมชน สู่โรงเรียนคุณภาพดังนี้ 1. นายนิกร วงศ์บุรี ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลประธานกรรมการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2566 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย 2. นางทัศศิลิน ศรีงาม กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลกรรมการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2566 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ทางด้านวิชาการ ได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 เด็กดีปตท.สผ.การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ยอดปัญญา ปตท.สผ.อำเภอลานกระบือ ครั้งที่ 4 ประจำปี 2567 ดังนี้ ประเภททีม 1. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้อันดับทีมที่ 3 2. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้อันดับทีมที่ 2 3. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้อันดับทีมที่ 2 ประเภทบุคคล 1. เด็กหญิงแก้วเกล้า เทียมสง่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้ที่ 2 2. เด็กหญิงชนาการ ก้านจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ที่ 2 ด้านกีฬาระดับอำเภอได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวอลเลย์บอลชายรุ่นอายุ 12 ปี ฝึกซ้อมโดยนายเฉลิมพลอินลอย และได้เป็นตัวแทนนักกีฬาวอลเลย์บอลชายรุ่น 12 ปี ของอำเภอลานกระบือ เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬา เพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ 2567 ด้านสถานศึกษาได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดสถานศึกษาสีขาว ปลอดอบายมุขและยาเสพติด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่
องค์ประกอบที่ 1 การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ
1. มีการประชุมและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนครูเข้ารับการอบรมทางวิชาการ 2. จัดโครงการพัฒนาและส่งเสริม ด้วยเทคนิควิธีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่เชื่อมโยงกับตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning 3. ส่งเสริมสนับสนุนครูให้มีการพัฒนาตนเอง สู่ครูมืออาชีพ 4. มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนและนิเทศห้องเรียนของครูทุกเดือน โดยผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียน 5. การจัดโครงการการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออก มีการดำเนินการคือ 1. ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อปรึกษาหารือ ร่วมมือกันทราบถึงปัญหาของนักเรียน และหาแนวทางช่วยกันแก้ปัญหา 2. ครูทัศรินทร์ศรีงาม หัวหน้างานวิชาการ สอบนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ทุกห้องเรียน และรายงานผลนักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออกแต่ละห้องเรียนให้ผู้บริหารทราบ 3. ผู้บริหารและคณะครู ประชุมวางแผนร่วมกัน เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหา 4. ประชุมผู้ปกครองนักเรียนที่อ่านไม่ออก เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจและจัดเป็นห้องเรียนพิเศษ โดยให้ครูผู้สอนสอนวิชาภาษาไทยกับวิชาคณิตศาสตร์ และให้ผู้ปกครองดูแลเรื่องการบ้านของนักเรียนทุกวัน 5. ผู้บริหาร ผู้ใหญ่บ้าน และคณะครู ออกติดตามและช่วยเหลือนักเรียน ห้องเรียนที่มีปัญหาไม่ส่งการบ้าน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน หาแนวทางร่วมกันแก้ไขปัญหา 6. ให้ครูทัศศิรินศรีงาม หัวหน้างานวิชาการดำเนินการสอบวัดผลประเมินผลนักเรียนห้องเรียนพิเศษ และแจ้งผลการเรียนให้ผู้ปกครองทราบ จากการที่ได้ดำเนินโครงการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออก มีนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 จำนวน 45 คน ผลปรากฏว่านักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าเดิม จากบางคนไม่รู้จักพยัญชนะ ไม่รู้จักสระ ส่งผลให้นักเรียนรู้จักพยัญชนะและสระ และสามารถผสมพยัญชนะกับสระได้ เริ่มอ่านได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 6 คน สามารถอ่านหนังสือได้ทุกคน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ช่วยผู้บริหารสถานศึกษาในการบังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา บริหารกิจการของสถานศึกษาเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง ใช้หลักคุณธรรมและหลักกัลยาณมิตร ความเคารพซึ่งกันและกัน สร้างความสามัคคีในองค์กร บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปในสถานศึกษา เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มอบหมายงานในหน้าที่ ความรับผิดชอบตามความเหมาะสม และความสามารถแต่ละบุคคล ผู้บริหารสถานศึกษาและข้าพเจ้าเป็นต้นแบบในการปฏิบัติงานตามระเบียบราชการกำหนด บริหารงบประมาณ โดยยึดหลักความถูกต้อง กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ แนวปฏิบัติที่ถูกต้อง มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและสถานศึกษาเป็นสำคัญ ประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา พัฒนาแวดล้อม ภูมิทัศน์ ความปลอดภัยของผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือทักษะใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเองสู่ครูมืออาชีพ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ โดยประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง หาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ให้การช่วยเหลือนักเรียนตามความจำเป็น เป็นรายกรณี ให้การสนับสนุน ส่งเสริมผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิชาการและด้านกีฬา
องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ร่วมกับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และเครือข่าย ในการกำหนดนโยบายและแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน นำนโยบาย แผนกลยุทธ์ไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด สร้างหลักนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต สร้างการมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม ในการบริหารเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน พัฒนาสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของชุมชน สร้างบรรยากาศในการทำงานที่มีความเอื้ออาทรและเป็นกัลยาณมิตร โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมรับผิดชอบ ร่วมชื่นชมความสำเร็จ โดยใช้รูปแบบบริหารงานของท่านผู้อำนวยการคือประชาโมเดล องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาการจัดการศึกษา นำความรู้จากการพัฒนาทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ความรู้จากการศึกษาค้นคว้า การเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา สนับสนุนชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC แบบทีมร่วมแรงร่วมใจ หาแนวทางพัฒนาและปรับปรุง ช่วยเหลือการจัดกระบวนการการเรียนการสอนให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายการจัดการศึกษา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน